กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face.
เนตเฉลียง อะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้แหนจะมาอยู่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ ซึ่งนี่เป็นห้องจัดเลี้ยงห้องใหม่นะคะ แต่ว่าวันนี้มีอะไรก็ไม่ทราบ เห็นบอกว่าเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักๆอะค่ะ ให้มารวมตัวกันนะคะ แต่ว่ามันต้องมีเรื่องราวค่ะ เนี่ยนะจ๊ะจะพาไปกรุบกริบกรุบกริบและเนตรเฉลียงพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องดาวคะ น้องดาววันนี้เนี่ย พี่แหนเรียกน้องดาวเป็นปัสนีดีมะ
<laughs> มาเฉลย
มาเฉลย เพราะว่าทุกคนนะคะมาวันนี้ ทุกคนถามว่าต้องลงมาทำไม น้องดาวเชิญให้มาทำอะไร
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ แต่รู้อย่างเดียวค่ะ เรื่องของดาว
เรื่องของดาว เรื่องของดาวอะ
เรื่องของดาวใช่ไหมคะ เรื่องของดาว
<laughs> ก็เป็นเรื่องของดาวนะคะพี่แด
ก็เรื่องของดาวนะคะ
ค่ะ
นี่น้องดาว
จริงๆก็เป็น
ค่ะ
นึกถึงเพื่อนๆพี่ๆที่รักกันแล้วก็ถือว่าวันนี้หลังปีใหม่เราได้มาเจอกันนะคะแล้วก็เผอิญมีเรื่องราวอยากจะแชร์อยากจะเล่าให้ฟังว่าเรามีโปรเจกต์ซึ่งจริงๆไม่ค่อยได้มีโปรเจกต์ใหม่มานานแล้วส่วนใหญ่จะไปช่วยสามีไปดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะ
ทำอย่างที่เคยทำมาคือทำงานอะไรที่ปกติของเราอันนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า เออเคยคิดจะทำเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วก็ไม่ดีกว่านะคะแล้วก็ได้รับการยุจากเพื่อนๆก็คือบ๊อบกับน้องกล้าว
อ๋อ
ใช่แล้วก็บอกว่าทำเถอะทำเถอะแล้วเราจะทำด้วยกันแล้วเราจะอยู่กับคุณ
ตอนนี้นะคะคำว่าทำเถอะทำเถอะเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานี้
ทำอะไร
ยังไม่ทราบเลยว่าทำอะไร
ยังไม่รู้ <laughs> ใช่ก็จะมี บล็อกนี่แหละค่ะ
<laughs> ค่ะ
เป็น เรื่องของดาวทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของหนูจริงๆคือเราไม่ได้สร้างขึ้นคือเราบอกว่า my life is my content คือชีวิตของเรามันอาจจะมีหลายมิติคือมีอีกหลายๆมุมที่เรายังไม่ได้บอกหรือพี่แหนสนิทกันอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้เลยว่า
ใช่
เราเคยทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างนี้แล้วกันนะคะ ใครที่คิดว่า คุณดาว <coughs> เป็นคนที่แบบคุณหนู
<chuckles>
นะ หรือว่าทำอะไรไม่เป็นชี้อย่างเดียวจนนิ้วอักเสบ นิ้วเข้าเฝือก ไม่ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ทำทุกอย่าง แต่ว่าไม่มีใครรู้เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ
ค่ะ
ดูแลสามีดีมาก เลี้ยงลูกได้ดีมากอันนี้พี่แหนขอ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ชมจริงๆค่ะ แล้วก็สิ่งทั่วๆไปเนี่ย มันมีอีกเยอะ ที่เราไม่ทราบ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเพื่อนๆทุกคนที่มางานนี้
ใช่ มีใครบ้าง
มีใครบ้างแล้วไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวจะชวนทำขนมก่อนเลยพี่แหนไปทำขนมกัน
อ่ะไป
ค่ะ
อุ้ย
แม่ทำมาได้จริงด้วย
ขอโทษนะคะ ไม่ได้ไก่กาอาลาเล่นะคะ มีสูตรตลอดค่ะ ขอโทษนี่ไม่ใช่ไก่กาอาลาเล่นะคุณ
ไปด้วยนะคะพี่แหนเผื่อเราลืม
ใช่
เนี่ยค่ะ
แล้วคนอะไรรู้ไหมเขาเขียนรูปด้วยนะ
ใช่
เขาเขียนรูปด้วย ดูความนะคะว่าเราไม่ได้ make story นะคะ เก่ามากเลยค่ะ เก่าแบบรุ่นนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ อ่ะโชว์เลยค่ะโชว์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  เรามาดูนะคะว่า เรื่องของดาว เรื่องของดาวจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ เราเริ่มต้นด้วยกันเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราเสร็จทุกอย่างอย่างเร็วมาก
ค่ะ
เราก็จะต้มนมกับอันนี้เขาเรียก vanilla pod เรากรีดลงไปอะค่ะมันจะเจอ
มันมีเม็ด
ดูนี่กรีดใจ
เจอ vanilla seed
บาดเจ็บสาหัสไหมคะ
เนี่ยค่ะเราก็ใส่ลงไป
ค่ะ
แล้วเราก็ต้ม
อ่ะต้มเลยค่ะอยู่ไหนคะเตา
ค่ะ ต้มให้เดือด
เดี๋ยวจะได้จำไปทำ
ง่ายมาก
ต่อไปอะไรคะ
คือปกติเนี่ยเขาใช้คำว่า bread and butter คือเอาขนมปังมาแล้วก็ทาเนยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าค้นพบว่าครัวซองเนี่ยอร่อยอร่อยกว่าอะไรก็ตามที่ใส่ลูกเกดนะคะลูกเกด
ค่ะแม่
มันจะคือ มันจะแห้งถูกไหมคะเราก็ต้องฟื้นคืนชีพลูกเกดอะค่ะ
อุ้ย
โดยการแบบเอาน้ำอุ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่รัมไปนิดนึงก็คือการ soak เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักพักมันก็จะกลายเป็นเหมือนเราทานองุ่น
อันนี้คือที่มาของรำลูกเกด
วิธีการก็คือแค่เรียงเองอะค่ะ
โก้ตัดเลยค่ะพี่โก้
ถูกต้องค่ะพี่โก้เสร็จแล้วเราก็ layer
เราจับมีดยังไม่เป็นเลยพี่แหน
น่าสนุก
ไข่กี่ฟองคะอ่านสิคะ
อ่านไม่เห็นเลยครับ
3x
อาจจะสามฟอง
ใช่ค่ะคุณก้าว
คุณก้าวตอบนะคะค่ะ
ดอกก็เก่งนะคะ
น้ำตาล 60 กรัม
น้ำตาล60 กรัมนะคะเรื่องตีไข่นี่ก็คล่องแคล่วนะคะ ดูสิคะ
นมที่เราต้มแล้วค่ะ
โอ้ จอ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 อ๋อคนนะคะคนค่ะ คนซ้ายคนขวา
อะไรมีเรียบร้อย
อ๋อที่กรองนี่คือกรองเอา vanilla seed
อ๋อ มันมีเศษ
อ๋อให้มันเนียน
ไงมีเศษเศษ ขอโทษนะคะเชิญมาชมฝีมือเรื่องของดาวนะคะ
พี่ว่าดาวค่ะเราอย่าย่อท้อนะคะ
ค่ะ
เต็มมากเลย
ตกลงเสร็จแล้วใส่เลย
ใส่คัสตาร์ดลงไป
อยากถามน้องแหม่มนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เขาเชิญมาเนี่ยรู้เรื่องอะไรไหม
รู้แค่ว่าจะมารวมตัวแล้วทานอาหารกลางวันค่ะ
อย่างอื่นไม่รู้
อย่างอื่นไม่รู้แล้วก็รู้ว่ามาที่นี่
ไม่มีใครรู้เรื่อง อยากจะทราบว่าที่เขามาเชิญมาเนี่ยนะคะ รู้เรื่องอะไรไหม
ก็
ไม่รู้เรื่องเลย
มาทานข้าวแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย
มันคงไม่ใช่อะไร
นัดทานข้าวกันเฉยๆค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
คุณดาวขา
Wait a minute นะคะ
คุณดาวนัด
น้องดาวมานี่เลย
คุณดาว
ขอใบคิวนิดนึงนะคะในการพูดเดี๋ยวจะฟังกัน
นะคะ ตอนนี้ทุกคนที่มารวมตัวกันนี่เหมือนมีมนต์ดำ ไม่รู้ว่ามาทำไมรู้แค่มาทานแล้วมาทานอาหาร เป็นไปไม่ได้
น้องอุ๋มน้องอุ๋มมาทีน้องอุ๋ม
โอ้มานี่เลยค่ะ
คือไม่เคยเจอรายการอะไรกระจองงองแงเท่านี้นะคะแต่จะบอกว่า
เอา อย่างนี้นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคุณจะจับเนื้อหาอะไรไม่ได้เลย เพราะยังไม่มีการเฉลยใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ
แล้วที่เดี๋ยวนะคะดิฉันขอเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรามาจากทั่วสารทิศนะคะ มีทั้งช่างภาพมือหนึ่งแห่งประเทศไทย มีทั้งคุณแหนนะคะเจ้าของรายการกรุบกริบนะคะ มีทั้งนางแบบ
Top Model
Top Model นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมี แอมแหม่มปุ้มนะคะสาวสาว
กำลังทำก็เอาคัสตาร์ดใส่ลงไป
คุณก้องคุณก็ไม่ทราบใช่ไหมคะคุณ
ไม่ทราบ
เคยจบทางด้านการทำอาหารมา
อ๋อเหรอคะ
อย่างเอกกุอย่างเอกกุ
กรองเบอร์
ก
รองเบอร์
พี่ก้องก็เรียนนะคะกอดองเบอร์แต่เบอร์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 กมอน
เดี๋ยวเชิญนั่งที่โต๊ะได้
ไปนั่งกันก่อนนะคะโอเคไปนั่งดีกว่าไปนั่งดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าน้องดาวจะทำอะไรให้เราเซอร์ไพรส์นะคะ ที่ว่าสนิทกันนักหนาเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสี่คนเนี่ย รู้เรื่องไหมว่าวันนี้มาทำอะไร หน้างานก่อนเขาบอกว่าพี่ท็อปรู้เรื่องสุดพี่น้องดาวบอกแล้ว
พี่ไม่บอกพวกเรา
แต่อย่าพูด
คันปากว่าเดี๋ยวจะเล่าจริงๆเลยพี่รู้นะว่าจริงๆแล้วคุณดาวจัดงานวันเนี้ยคือในการ์ดเขียนว่า good friend good เท่ากันได้การ์ดไหม
ได้
รู้แค่นี้ถ้าได้การ์ดเราก็รู้เท่ากัน
อ้าวมีหน้านางไม่โทรหาด้วยนะ ดาวอ่ะ คือใช้วิธีส่ง เพราะว่าถ้าโทรเดี๋ยวถามเยอะ แล้วนางก็จะอึกอักอึกอักนางก็ส่งไปเป็นเนี่ยรวมๆไปเป็น e-card
e-card เหมือนกัน
การ์ดเหมือนกัน
แต่น้องหมิวรู้เรื่องไหม
เรื่องอะไรก็แล้วแต่หนูรู้คนสุดท้ายค่ะพี่
ไม่มีโซเชียล ไม่มีอะไร
หนูว่ารู้คนสุดท้ายที่เขาคุยกันเนี่ยใน The Queen น่ะหนูมาแล่สุดท้ายอะเห็นปะล่ะ
คนนี้รู้แต่รู้ผิดตลอด คือสำคัญตัวเองผิดนึกว่าเขาจัดงานวันเกิดให้หนู
ใช่ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ แล้วก็พี่แจนด้วยสิ พี่เอลิซาด้วยสิ
เค้กอยู่ไหน
รวมกัน
ไม่มีเค้ก
ไม่มีแต่ครัวซอง
มั่นใจมากว่าวันนี้จะเลี้ยงวันเกิดให้ปิ่นกับพี่แจน นะถูกไหมความเดียวกัน แล้วที่เพิ่มเติมมาก็คือว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรแอบแฝง ซึ่งดาวเนี่ยชอบเซอร์ไพรส์เพื่อนๆ ชอบทำให้เพื่อนๆมีความสุข
จริงจริง
ก็ เดาแค่ว่าเซอร์ไพรส์เท่านั้นเอง แต่ไม่รู้ว่าอะไร
สรุปของพี่แหนที่แย่เลยพี่แหนคะพี่แหนมาถ่าย เรื่องราวเป็นยังไงเราบอกไม่ได้อ่ะถ่ายอะไร
แต่พี่แหนทราบไหมคะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว
อะไรคะ
ตอนนี้งานเขากำลังจะเริ่มแล้ว
อ้าวเหรอ
เราควรจะพุ่งไปไม่งั้นเราจะเป็นคนสุดท้าย โอเคเราไปต่อเราไปต่อที่โต๊ะเราไปต่อที่โต๊ะ
เราจะได้รู้ว่า อะไร
เร็วๆพี่แหน
แต่เขาบอกว่าเรื่องของดาว
มีแต่เรื่องหุ้นที่เรื่องของ
เรามาล้วงจากนี่เลยว่าพี่สาวเขา
แกงเฟิร์ม
ไม่มีใครรู้พี่สาวรู้ไหมวันนี้มาทำอะไร
รู้สิคะมา
อะไรคะ
มาเรื่องของดาว
รู้แค่นี้
รู้ว่าเป็นเรื่องของดาวค่ะ
รู้ว่าเรื่องของดาวแค่นี้พวกเรามาเชิญชมกันนะคะ
เดี๋ยวจะปิดวี
เรื่องของดาวนะคะ
ทีวีแล้ว
ทำท่าเราทำท่าคำว่าเรื่องของดาวลองพูดซิเรื่องของดาวอะ ถ้าถามว่าเรื่องของดาวทำท่ายังไงแต่ว่าเรื่องของดาว น้องจะทำท่าอะไรที่เรื่องของดาว
เรื่องของดาว
ถ้าพูดถึงเรื่องของดาวใช่ไหม ก็จะคิดถึงว่าเป็นตอนคุณดาวเดินออกจากบ้านไงเดินขึ้นรถออกจากบ้านไง
ตอนบ่าย 3นะคะนักเรียน
คุณดาวตรงกลางเลยค่ะ
เดินตรงกลางเลยค่ะ
คุณดาวตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะเรื่องของดาวได้เริ่มแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ก็เป็นพี่ๆเพื่อนๆที่รักที่แบบมาเราไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็จริงๆโทรแล้วทุกคนก็ตอบรับโดยทันที ก็3 ปีที่แล้วก็เห็นเขาทำกันเนาะมันมีเรื่องของการทำบล็อกหรือบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถึงขั้นลงมือทำไปทำโน่นทำนี่แล้วก็รู้สึกว่าตายแล้วเขิน3 ปีผ่านไปเรารู้สึกว่า วันนั้นน้องก้าวมาที่บ้าน แล้วก็มาบอกว่าคุณแม่คุณแม่ต้องทำแม่อย่างนี้แล้วก็มีไอ้เพื่อนช่างยุอยู่คนนึง ไม่แล้วก็บ๊อบบี้ซึ่งปกติจะเป็นคนค่อนข้างจะแบบอย่าทำเลยอย่าทำเลยแล้วบ๊อบก็บอกว่าเฮ้ยทำเถอะแล้วก็น้องบอกว่าเอ้ยทำได้ แต่ว่าจะต้องมีทั้งสองคนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำก็ต้องทำด้วยกัน แล้วก็เราก็เลย ตัดสินใจลองทำอยากจะบอกว่าคอนเทนต์ที่มีทั้งหมดนะคะมันเป็นเรื่องของดาวจริง ๆ ไม่ได้ เราจะบอกว่า my life is my content คือหมายถึงว่าคอนเทนต์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการทำบล็อก แต่บล็อกนี้ถูกสร้างขึ้นจากชีวิตของเราจริงๆแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
เย้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้
ค่ะแม่
ก็ต้องมาเจอกับคุณยุวดี ทั้งสองคน ยุวดี
ยุวดา
ยุวดี ยุวบ๊อบ ยุวก้าวเรื่องราวเป็นยังไงอ่ะเล่าซิอ่ะเรื่องเป็นตรงนี้อ่ะติด
คืออย่าง
เรื่องมันเกิดเล่า
นี้ เมื่อสัก3 ปีที่แล้ว นั่งคุยกับดาว คุยเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมก็คุยไปคุยไป เอ๊ะเพื่อนเรามันมีรายละเอียดในการใช้ชีวิตต่างๆแบบว่าแต่งหน้าก็ต้องอย่างนี้อาหารก็ต้องเจ้านี้เราก็เลยยุว่าเฮ้ย ทำบล็อกไหมอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนั้นอะก็ยังแบบมีกันสองคนไงแล้วเราก็ไม่ทำหรอก
ค่ะ ครับ
นี่แต่ว่า
ทำขี้เกียจทำ
พอมีสองคนปุ๊บเรื่องราวก็เลยแบบเงียบๆไป
มันเงียบๆส่งเสริม
หน่วยส่งเสริมมาเลยหน่วยส่งเสริมมาเลยว่าไงคะหน่วยส่งเสริมยุวดีว่าไงคะ
ซัดมาเต็ม
คือมันเกิดจากของก้าวเนี่ยได้พอเริ่มมาทำงานกับพี่ดาวพอดีตอนนั้นน้องใหม่ได้มาถ่ายละครของพี่ดาวใช่ไหมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตกับพี่ดาวไปเมืองนอกไปอะไรกับพี่ดาวบ่อยมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเวลาไปขึ้นโต๊ะเงี้ยเราก็มีความเกรงแล้วก็จะแบบถามพี่ดาวทุกอย่างพี่ดาวอันนี้คืออะไรคะถามอาหารหรือวิธีการใช้ช้อนส้อมต่างๆพี่ดาวแกก็จะอธิบายซึ่งก้าวเป็นคน
ยุวดี จ้ะ
เป็นเด็กไม่เรียนไม่ชอบเรียนแต่ว่าเรื่องจะฟังเฉพาะเรื่องที่เราอยากฟังและคนเล่าสนุกเราถึงชอบฟังแล้วเราเห็นพี่ดาวเล่าแล้วรู้สึกว่าคุณแม่มีเสน่ห์เวลาพูดแล้วรู้สึกว่าเราอยากฟังก็เลยทำการยุวดี
อืม ใช่ยุวดียุวรรดากันไปหมดเลย
แล้วคุณพรไทยก็ยุพาพยัคฆ์
ใช่
โอเค
ยุขึ้น
ค่ะ
ยกขึ้นจริงๆ
จริงๆยุขึ้น
ใช่
เลยเดี๋ยวเราจะดูนะคะติดตาม
จริงๆ ใช
ค่ะ
กัน่ เรื่องของดาวเป็นยังไงนะคะยะ
ค่ะ
ฮะ
วันนี้ตกลงเฉลยแล้วใช่ไหมว่าเรื่องของดาวคืออะไร
โอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเพราะว่า
ว่ายังไงคะ
คุณดาวนะคะได้ออกเป็นแบบเป็นเขาเรียก vlog ใช่ไหม vlog นะเก๋ๆมากๆเลยอะชอบมากๆเลยแล้วก็ได้ดู teaser นะคะ teaser กับได้ตัวอย่างของ EP 1เป็นกลุ่มแรกบอกก่อนว่าเป็นกลุ่มแรกพรีเมียมมากๆเลย
กลุ่มเพื่อนรัก
Exclusive มาก
เพื่อนรัก อวยพรให้น้องดาวหน่อยสิคะ
ๆโอ้ก็บอกว่าไม่ต้องอวยพรเพราะว่ารับรองว่าต้องมีคนกดเป็นล้านล้านไลค์แน่นอนนะคะ
ค่ะ
รับรองค่ะว่าฮอตฮิตติดแน่ๆค่ะ
Clear cut ชัดเจนกับประเด็นเรื่องของดาว ที่เพื่อนพ้องน้องพี่เพิ่งถึงบางอ้อกันในวันนี้ เนี่ยนะจ๊ะก็ขอให้ได้ล้านล้านไลค์ทุก EP กันไป ขอให้ใครต่อใครก็สนใจแต่เรื่องของดาวนะจ๊ะ
กบกิบกบกิบกับแหนนะจ๊ะ กบกิบกบกิบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ